สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel นะครับวันนี้ฮะเราจะมาแนะนำวิธีการแต่งรูปกันครับซึ่งรูปเนี่ยเราถ่ายต้นกระบองเพชรมานะครับไฟล์ส่วนซ้ายมือที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับเป็นไฟล์ JPEG นะครับแล้วก็ไฟล์ส่วนขวามือเนี่ยเป็นไฟล์ RAW ครับผมซึ่งถ่ายมาจากกล้อง Canon อาร์ ห้าสิบ ครับผมเราจะมาทดลองการแต่งรูปกันนะครับอันดับแรกฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ารูปที่จะแต่งได้ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นรูปที่เป็นไฟล์ RAW แบบนี้ครับผมเราสังเกตว่ามันจะเป็นไฟล์ RAW เขียนอยู่มุมซ้ายด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็นไฟล์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเราดูจากตรงนี้เราจะเห็นว่าไฟล์มีขนาดถึง สิบจุดหนึ่ง เมกะไบต์นะครับในส่วนของไฟล์ RAW และก็หากว่ามาที่ไฟล์ JPEG มันจะมีขนาดลดลงครึ่งหนึ่งเหลือเพียงแค่ ห้าจุดสอง เมกะไบต์เท่านั้นเองครับผมอ่ะทีนี้เราลองมาแต่งกันนะครับการแต่งให้ดีก็คือการถ่ายการแต่งที่ไฟล์ RAW นะครับซึ่งตรงนี้เราใช้ iPad ในการแต่งครับไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันพิเศษอะไรเลยครับผมเรามาทำการแตะที่คำว่าแก้ไขครับผมแตะที่แก้ไขเนาะจากนั้นเครื่องมือต่างๆในการแต่งก็จะขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานครับเราจะเลือกแบบอัตโนมัติแบบแตะทีเดียวเลยตรงนี้ก็ได้ครับผมแต่มันมักจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่หรอกเราก็ยกเลิกการใช้งานไปก่อนครับผมไม่แตะไม่แต่งฮะในการแตะไปอีกครั้งหนึ่งทีนี้เรามาดูในส่วนที่สองครับก็คือ ในส่วนของฟิลเตอร์ครับผมที่เราสามารถที่จะเลือกได้เลยครับว่าเราต้องการให้รูปออกมาในโทนไหนครับผมการแต่งรูปไม่มีคำว่าถูกหรือคำว่าผิดนะครับขึ้นกับว่าจินตนาการและความต้องการของเราเป็นแบบไหนครับผมเราเลือกได้เลยนะหากเราเลือกได้ปั๊บประมาณสมมติว่าเฮ้ยเราชอบโทนนี้นี่นะหลังจากนั้นเราไปแต่งเพิ่มได้ไหมแต่งเพิ่มได้ครับกลับไปแตะที่เครื่องมือเดิมครับผมโชะเข้าไปฮะในการแต่งรูปหลังจากเลือกฟิลเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาแต่งเพิ่มได้นะโดยการที่เราเลือกเครื่องมือในแถบด้านขวานี้นะครับอันดับแรกเราลองมาดูในส่วนของการเปิดรับแสงดูซิเมื่อเราเลือกการเปิดรับแสงตรงนี้นะครับผมเราก็เลือกในแถบตรงนี้ได้เลยครับขวาสุดว่าเราต้องการให้เขามืดให้เขาสว่างมากเพียงไหนครับผมข้อดีในการแต่งโดยการใช้ไฟล์ RAW ครับผมก็คือเราค่อนข้างแต่งได้เยอะมากเลยที่ไฟล์ภาพไม่เสียแต่หากว่าเป็นการแต่งในส่วนของไฟล์ JPEG ครับผมภาพนั้นอาจจะเละไปเลยก็ได้ครับผมจากนั้นฮะเรามาเลือกเครื่องมือต่อไปอ่ะเปิดรับแสงเรียบร้อยนะมาดูแสงไฟรอบๆเซเอ๊ะแบบไหนนะเราชอบแสงไฟรอบๆเอาประมาณนี้ได้ไหมอ่ะชอบแล้วนะจากนั้นเลื่อนขึ้นไปครับที่คำว่าไฮไลท์ครับผมในไฮไลท์เราเขาก็จะทำงานในส่วนของพื้นที่ที่เป็นสีขาวนะครับผมเป็นหลักเลยเนาะอาจจะไม่ได้ใส่มากนักสำหรับตัวนี้ครับจากนั้นตัวต่อไปเงาเงานี่เป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะเขาจะเปิดพื้นที่ในส่วนที่มันมืดๆให้มันสว่างขึ้นมาครับผมหรือต้องการจะให้เขามืดกว่าเดิมแบบนี้ก็เลือกใช้งานได้ครับจากนั้นครับเรามาเลือกในส่วนความต่างระดับสีหรือ contrast กันนะครับเมื่อเราเลือกลงมาครับเราจะพบว่าสีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับตรงนี้ก็ลองปรับดูตามความชอบของเราครับจากนั้นความสว่างครับผม ความสว่างจะทำงานแตกต่างกันในเรื่องของแสงนิดนึงนะครับ เขาจะให้ความสว่างของภาพครับ จากนั้นครับมาเลือกที่จุดดำครับ เราลองมาดูซิ เอ๊ะ ความดำแบบนี้มันดีไหมนะ ส่วนที่ดำให้มันดำขึ้นไปแบบนี้ดีไหมนะ อ่าลองดูครับผม จากนั้นมาเลือกในส่วนของความอิ่มสีครับ ความอิ่มสีนี่คือจะเป็นทั้งภาพเลยนะว่าเราต้องการให้ภาพนี้มีความอิ่มสีมากน้อยแค่ไหน ลองเลือกเลื่อนไปบนสุดล่างสุดนะครับ แล้วก็ลองดูว่า เอ๊ะ ประมาณไหนนะที่เราชอบนะครับ จากนั้นมาดูตัวต่อไปคือความสดของภาพครับผม สังเกตนะมันจะมีความใกล้เคียงกับความอิ่มของสีนะ แต่มันไม่เหมือนกันนะ ลองดูนะครับ ลองปรับดูอ่ะ ความสดของภาพ จากนั้นไปเลือกโทนอุ่นครับ โทนอุ่นหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า white balance นะ จะให้เขาออกแนวเหลืองๆมากๆ หรือออกแนวเย็นๆ ออกฟ้ามากๆ แบบนี้ก็ปรับได้นะครับคุณผู้ชมครับผม อ่ะ ปรับให้ฟ้าเขียว ปรับให้ฟ้านิดนึงแล้วกันนะ จากนั้นก็สีย้อมครับผม สีย้อมเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ในการเพิ่มสีนะครับ ลองดูซิ เอ๊ะ มากไปไหมนะ น้อยไปไหมนะ จากนั้นมาดูเรื่องความคมชัดครับ ใครรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ่ายภาพมาไม่ชัดเลยทำยังไงดี ลองมาปรับตรงนี้นะ แต่ว่าหากว่าปรับมากนะครับผม หากที่เป็นไฟล์ JPEG เนี่ยจะเห็นชัดได้มากเลยว่าภาพนะครับผม มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันจะเละๆนะครับ เราก็ปรับประมาณพอสมควรครับ ต่อไปมาปรับที่ความละเอียดของภาพครับผมดูซิ เนี่ยภาพมันมีความละเอียดเพิ่มมามากไหม แต่มันก็ต้องแลกมานะครับ กับการที่ภาพอาจจะเสียเนื้อหาบางส่วนไปลองปรับนิดหน่อยนะครับผม การลด noise ครับผมก็คือการที่เราถ่ายในที่แสงน้อย หรือว่าถ่ายตรงไหนที่มันมีปัญหาเรื่อง เอ๊ะ สัญญาณรบกวนเยอะพวกนี้เรามาปรับตรงนี้ได้นะครับ แต่ก็อย่าปรับเยอะเกินไปล่ะ ข้อมูลสุดท้ายครับ นี่ส่วนของขอบจางหรือ vignette ต่างๆนะครับผมนี่มันจะเป็นเรื่องของมุมนะ ใครอยากถ่ายภาพแบบแนวเรโทรนิดนึง ต้องการจะเน้นภาพตรงกลางให้เขาเด่นขึ้นมาโดยการปรับขอบให้เป็นสีดำก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อปรับเสร็จแล้วเราอาจจะย้อนกลับมาปรับในเรื่องของสีกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับผมดูให้เขาเหมาะสมเป็นไฟล์ภาพลักษณะที่เราต้องการครับคุณผู้ชมครับ เมื่อปรับเสร็จแล้วฮะเรามาแตะที่คำว่าเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อแตะเสร็จสิ้นแล้วครับ เขาก็จะทำการบันทึกไฟล์รูปภาพของเราไว้ครับ แต่ยังคงเป็นไฟล์ภาพ RAW อยู่นะฮะ เมื่อเทียบกับไฟล์ JPEG นะครับ ที่เรามีตั้งแต่แรกไฟล์ภาพมันจะเป็นแบบนี้ ไฟล์ที่แต่งแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม แต่เมื่อใดก็ตามที่เราแชร์ไฟล์ภาพนี้ออกไปครับ แชร์ไฟล์ภาพนี้ออกไปปั๊บนะฮะ แชร์ปั๊บเข้าไปที่ ไลน์ Application นะครับ ไฟล์ภาพนั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นไฟล์ JPEG โดยอัตโนมัติ เมื่อใครก็ตามที่ดาวน์โหลดไฟล์ภาพตรงนี้ไปใช้ก็จะได้ได้ไฟล์ภาพ JPEG ไปใช้โดยไม่ต้องไปปรับไปแต่งอะไรอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราหลังจากแชร์เสร็จแล้วนะฮะเรามาดูกันว่าไฟล์ภาพดั้งเดิมของเรามันเป็นยังไงบ้างหลังจากตกแต่งนะครับ เรามาแตะที่แก้ไขอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นกับตัวมุมขวาด้านบนตัวอักษรสีแดงที่เขียนว่าแปลงกลับนะครับ เราลองมาแตะคำว่าแปลงกลับดูนะครับปั๊บนะฮะแปลงกลับเป็นต้นฉบับ เราจะเห็นว่าไฟล์ภาพนั้นนะครับถูกเปลี่ยนแปลงไป ได้เยอะมากเลยครับคุณผู้ชมครับ หรือเราจะเลือกแชร์ตรงนี้ไปตรงไหนยังไงก็ได้นะฮะคุณผู้ชมครับ ลองทำดูฮะมันสนุกดีมากเลยนะการถ่ายไฟล์ RAW แล้วเอามาแต่งครับ จะเห็นความแตกต่างจากไฟล์ JPEG ค่อนข้างเยอะครับ และเราสามารถไปแต่งในโปรแกรมอื่นๆ แอปพลิเคชันอื่นๆ เช่น Lightroom หรือ Snapseed ได้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ